เฮ้ย แต่มันป้องกันตัวอย่างไร
ยัง ป้องกันนี่ยัง
ไอ้เรื่องป้องกันปีดคนนวด ไม่ใช่กันกลางหู มันว่าก้องแตกไม่ก้าวอย่างนั้น
ยัง
ไอ้ร้อย
ลูกเจพิษดอก
ไว้แล้วกู ปลีด
ไม่เอาละ
นายพูดแก้วกับนายเปียกเรียนที่นี่เจ้าก็ต้องสำนึกไม่มวยเตอร์หายได้ว่าเจ้าที่จบไปจากวัดแห่งนี้ลูกพูดแก้วครับ อย่างน้อยศาสนาของเรายังคงน่าเคารพลูกครับไอ้เปียกนี่ทำได้ได้มั่งกรวดน้ำก็ไม่ได้พอสั่งเตียวแล้วว่าเป็นไตพูดเราต้องกรวดน้ำฮัดไอ้น้องที่พูดแก้วว่าตามกูระเบียกกรวดน้ำอีมีหน้าเบต้าพุทธบา บาทหลวงกูไปไหน จะม้วนโรควัง อาจารย์ไม่บวชน้ำจักตีพอได้โรจักจีนจักตำฉันบวชได้ตีแล้วลูกวันก่อนป้าไปตรวจสอบที่โคนางโดย ก็ค่อยไหว้ปัจจัยปลาเปียกเล่นฝันต่างงาน เล่นใจค่อยไหว้ปัจจัยให้ แล้วเพื่อนอียิ่งอยู่แล้วยังหนังโลอยู่ ก็อียิ่งอะกับปลาแล้วตอนหน้าควังไม่เตโกจอกประกาศ จะเตโกจอกว่าข้าแต่พระคุณเจ้า กูเล่นด้วยแหละ นั่งอยู่กำตายห้อง ก็อีมันนี่ข้ากับพระคุณเจ้า มึงกลัวก็อียิง ก็อีมีตื้อปืนมานั่งไหว้พระล่ะท่านไม่เห็นอย่าเที่ยงนะ มึงเห็นไหมว่าปืนผมมาเห็นไหมว่าปืนแต่ผมได้ยินตอนที่ไหว้ปัจจัยคนยิ่งนั้นเอามือไปคิดเด็กตึงแรงเนี่ยโลกซอง นั่นโลกซอง เอามันตะโลกซองเฮ้โลกซอง ตึงโลกซองอันไหนรอดแต่ว่าเดียวล่ามเออ ปรักตายอยู่ตี แล้วผู้ตายอ่ะการเกี่ยวข้องกับวงการปืนเป็นผู้ตายแต่น้อยเนี่ยในงานนั้น มึงรู้เพื่อว่าเกี่ยวข้องกับวงการปืนป้อมฟังประวัติโคจอกก็ว่าประวัติของผู้ตายมีดังนี้ ผู้ตายโลกเก้า โลกต่างเก้าคนต้องไปเรียนหนังสือแต่ว่าไม่ฉลาดตากับโลกโบ โลกคนปีอายุ38ได้เมียเจอแม็ก โลกคนน้องอายุที่บอกเจอเอ็ม ผู้ตายมีล้าน3คนคนที่หนึ่งอายุ3 ขวบคนที่2 5คนที่3 7 3 5 7ปืนมาเลย ปรักตายอยู่ตี บ้าอย่างไรปกติ เดี๋ยวแก่งนักหน้าบากันไม่บาเพื่อปลูกลูกตอนพอลูกตอนทุกเจอกัดไปดักไปเจต้วนตอนดักปอมเงินในป้าลูกตอน ไอ้อันบ่จะรายการวิทยุแรงมาจัด มันประกาศก้าวพยากรณ์อากาศตุ้งกูขี้คลาดประกาศเรือมันว่าช่วงนี้ในเขตพื้นที่ปากพนังฝนตกเป็นครั้งคราว ว่าตายโอ่งแล้วลูกตอนกู กันคนต้องเป็นกลางข้าวไม่ประกายแล้วว่า ลงทุนเจอกัดเลย ลงทุนเบลอเลย ทำไรก็ไม่จำก้าวเหลืองจำไกลใบ เราว่าแหวใจมันก้าวไปในวัดก้าวไปใจในวัดไปใจมันไม่รู้คุณนึกว่าปั๊มเห็นเขียนว่าบางจาก มึงฮะ ว่าใจเด็กปั๊มหัวลานเป็น